นี่มีโปรโมชั่นไหมคะ สองกระปุกหนึ่งร้อยบาท ปกติก็คือหกสิบบาทใช่ไหมคะก็คือสองกระปุกเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะคะเฉพาะในงาน นะคะจังหวัดอื่นๆที่เป็นร้านชื่อดังเลยค่ะมารวมอยู่ในงานนี้นะคะนี่นะคะอย่างเช่นร้านนี้นะคะเชนู ค่ะนะคะเป็นร้านที่มีสาขาที่จังหวัดอุดรธานีเป็นเบเกอรี่คุกกี้ค่ะนะคะในสไตล์ของฝรั่งเศสนะคะแบบไม่ต้องไปไกลถึงฝรั่งเศสเพราะว่าเขาเป็นสูตรแล้วก็วัตถุดิบ ต้นตำรับเลยนะคะตัวนี้มีทั้งคุกกี้
บลัมเขาบอกว่าบลัม
ชาเขียวนมโกโก้เย็นชานะคะพ่อค้าของเราก็แกว่งหมุนกันทั้ง แล้วก็ไปชงที่บ้านได้นะคะเป็นแบรนด์ของทองนั่นเองค่ะนะคะทุกเมนูห้าสิบบาทเหลือเพียงห้าสิบบาทจ้า มาค่ะด้านนี้ค่ะนะคะโอชิไฟฟ้า เลยนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็วัตถุดิบของเขาเนี่ยนะคะไร้ไขมันหวานธรรมชาติค่ะนะคะแล้วก็มีไส้ให้เลือกมากด้วยค่ะติดจากสามารถติดต่อสอบถามเป็นนะคะเป็น ให้กับนักช็อปออนไลน์ค่ะนะคะได้สร้างโปรโมชั่นได้ซื้อของค่ะแล้วก็เป็นโปรโมชั่นค่ะนะคะจากทางเซ็นทรัล
รถอะไรวะเนี่ยแบทแมนหรือเปล่า มีหางด้วย สุดยอด
ถัดไปนะฮะหมายเลข สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดน้องขนมนะฮะน้องขนม
สวัสดีค่ะน้องขนม วันนี้หนูจะมาร้องเพลงเบิร์นให้น้องแหน่เชิญรับฟังได้เลยค่ะใครอยากเต้นลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันนะคะ น้องเป็นสาวห่างนะแต่งานก็หุ่นบ่ดีถือแต่คนบูลลี่อยาก
ไม่เห็นมีพัตพิตตี้เลย
สุดเคยลงในสองได้สันกะใหญ่ไขมันล้วนๆสิกินยาลดความอ้วนขยันซองนี่ราคา แลนไปแล้วมันยังบ่ลดเขากดซ่อมเบิ่งกะมีดลง อยู่ดอกสองขีดแดดเข้าไปหมูกระทะ แต่พอมาเจอกับเธอทำไมถึงช่วยเนื้อกับเดียวเด้อลูกเมียเขาตัวใหญ่ อยากให้ซอยซอยซอยนางไปช่วยช่วยน้องให้คนดีได้บ่ ลาบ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 ที่น้องแม่ บลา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 บที่น้องแม่กาแท้ ลาบลาบลาบลาที่น้องแม่มาตั้งแต่ไขมันให้น้องแม่ มา